การ พบเจอก็คือ ในช่วงนั้นเนี่ย ช่วงคืนวันที่24 25จนถึงเช้า26เนี่ย นักประดาน้ำ ดำน้ำเนี่ยเขาดำน้ำหาศพแตงโมมาตลอดร่วม30ชั่วโมงแล้วก็หาไม่เจอ เรากำลังสันนิษฐานว่าในห้วง30ชั่วโมงนั้น แตงโมไม่ได้อยู่แถวนั้น เราสันนิษฐานว่าแตงโมเพิ่งมาตอนเช้ามืด วันที่26 26แล้วเราสันนิษฐานนะฮะเป็นข้อสันนิษฐานส่วนตัวของผมว่า ผมประเมินว่าแตงโมมีโอกาสสูง ที่จะถูกจับถ่วงน้ำ ไว้ใต้แม่น้ำเจ้าพระยา โดยถ่วงด้วยหินปูนแล้วก็เชือกมัด แล้วเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาในช่วงที่ผมไปทำพิธีไง ที่วัดค้างคาว นะครับว่า ศพมันหลุดจากเชือกได้ยังไงนี่เป็นข้อสันนิษฐานของผมนะเพราะผมสันนิษฐานว่าเป็นการฆาตกรรม